รู้หรือเปล่าคะมวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุคืออะไร บางครั้งในธรรมชาติธาตุหนึ่งชนิดหรือธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากันจำนวนโปรตอนเท่ากันมันต่างกัน ในธรรมชาติของเราจะมีทั้งคาร์บอนที่มีมวล สิบสอง และคาร์บอนที่มีมวล สิบสาม แต่เลขอะตอมของธาตุคาร์บอนทั้งคาร์บอน สิบสอง และ สิบสาม เท่ากัน เราจึงเรียกธาตุที่มีเลขมวลต่างกันและเลขอะตอมเท่ากันว่าธาตุนั้นเป็นไอโซโทปกัน ทีเนี้ยในเมื่อธาตุนั้นมีเลขมวลต่างกัน เราก็เลยต้องหามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยจากค่ามวลอะตอมของธาตุแต่ละไอโซโทปที่มีอยู่ในธรรมชาติ เช่น ถ้าครูให้คาร์บอน สิบสอง มีอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในธรรมชาติ แสดงว่าคาร์บอน สิบสาม ของนักเรียนเนี่ยมีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในธรรมชาติ ถ้ามี สอง ไอโซโทป ทั้ง สอง ไอโซโทป รวมกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในธรรมชาตินะคะ ถ้ามี สาม ไอโซโทป ทั้ง สาม ไอโซโทป รวมกันก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาเราหามวลอะตอมเฉลี่ยจากผลรวมของเปอร์เซ็นต์แต่ละไอโซโทปในธรรมชาติคูณกับมวลอะตอม แล้วหารด้วย หนึ่งร้อย เคมีภายใน หนึ่ง นาทีกับครูนิดพิชิตเคมี เคมีออนไลน์เข้าใจง่ายง่ายมัวแต่ไม่กล้าก็จะไม่มีวันใดที่เราจะไปข้างหน้าได้ และหลายคนที่มีความฝันอยากสอบติดคณะนั้นคณะนี้ก็เอาแต่กลัวไม่กล้าที่จะตัดสินใจคิดเสมอว่าหนูจะทำได้ไหมทำได้ไหมลองกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาแล้วก้าวออกมาสิคะ วันนี้ลุยค่ะ